เจ็บไป
พี่ฟิว ผมขอหนีบหัวไม้ได้ปะ ใช้กล้องปกติเลยนะ ใช่
โทษนะ
ขอบคุณนะครับ
เข้าได้ไหมเนี่ย
นิดเดียวพี่เต่าเท่ากับ
มันอยู่ข้างหลังหน่อยได้มี CIB หน่อย
โลโลโล
มาสองสาม
เสียงดัง
เอานิดเดียวนะนิดเดียวเพราะว่าเดี๋ยวรายละเอียด จะประชุมพรุ่งนี้ตอนบ่าย
บ่ายกี่โมงจ้าพรุ่งนี้
เอาไปเมื่อวาน
วันนี้เห็นว่าพนักงานสอบสวนมีการเข้าไปสอบปากคำบอสในเรือนจำค่ะไปสอบใครอะไรยังไงบ้างคะวันนี้พอจะให้ข้อมูลได้ตอนนี้
ครับ เอาเฉพาะที่ส่วนที่ผมรับผิดชอบนะไม่เกี่ยวกับส่วนไอ้71 ล้าน39 ล้านไม่เกี่ยวนะ
จ้ะ
ก็ไปสอบหลายบอสนะครับทั้งบอสพอ แล้วก็อีกหลายบอสนะครับก็ ผลการสอบก็คือก็เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะบอกได้ว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
สอบกี่ปากคะวันนี้ประมาณ
หลายปากหลายปาก
กี่ปาก
รู้สึกว่า 4-5 ปากนะประมาณ 4-5 ปาก
แล้วปากแต่ละปากที่สอบเนี่ยพอที่จะแบบได้ข้อมูลชัดเจนมากขึ้นที่จะมีการดำเนินคดีต่อ
ก็เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะครับเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการประชุมในช่วงบ่าย
หลังจากสอบในเรือนจำเสร็จแล้วเนี่ยครับเราพอจะตั้งกรอบระยะเวลาในการดำเนินการ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ประชุมก็เรา อยากจะให้จบไวๆ นะครับสักอย่างน้อยสัก2เคสนะครับ
ประโยชน์ที่ว่าเนี่ยเป็นเรื่องของนักร้องหรือว่าได้ประเด็นอื่นๆที่อาจจะมีการดำเนินคดีกับใครเพิ่มเติมไหมคะ
ก็เป็นประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องการดำเนินคดีที่มีการมาร้องทุกข์แจ้งความนะครับก็มีประโยชน์ แล้วก็ ในส่วนของ สอบเรื่อง เรียก7 ล้านใช่ไหม7.5 ล้านอีกใช่ไหม
ค่ะ
7.5 ล้านเนี่ย ก็มีการติดต่อประสานงานกันระหว่าง คนที่รู้จักทนายตั้มประสานงานมายังบอสที่ใกล้ชิดกับบอสพร ในเบื้องต้นใช่ไหมแล้วก็ ก่อนที่จะมีการจับกุมเนี่ยก็บอกว่ามี ผู้เสียหายอยู่10 ราย มาร้องนะครับ มาร้องให้ทนายช่วยจัดการให้นะครับ เพราะทนายตั้มเนี่ยมาแจ้งความไว้ที่ปคบ.นะก็ มีการประสานงานเรียกเงินกัน7 ล้านรู้สึกตอนนั้นว่า7 ล้านนะ7 ล้าน แล้วก็ หลังจากนั้นก็บอสที่ใกล้ชิดกับบอสพรเนี่ยก็ เอาเรื่องนี้ไปบอกกับบอสพรบอสพรก็เลยต่อสายตรงคุยกับทนายตั้ม แล้วก็เป็นที่มาของ การเรียกเงิน7 ล้านหรือ 7.5 ล้านนะครับก็ไม่มีการตกลงกันได้นะครับ
ก็เลยไม่ได้จ่ายเงินก้อนนี้
ก็ไม่ได้จ่าย
ในส่วนของ โค้ชแลบอะค่ะที่บอกว่าก่อนหน้านี้ มีคนมาเรียกเงินเพื่อที่จะไม่ให้คดี
สอบแล้วนะครับทนายวิทูลเนี่ยก็ได้ให้ข้อมูลไปแล้วนะครับในส่วนของเราเนี่ยก็ ส่งไปสอบซ้ำแล้วนะครับก็ปรากฏว่าสอบทั้งบอสพรแล้วก็โค้ชแลบ ไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเรียกเงินนะครับไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบไปเรียกเงิน นะ มีประเด็นไหม
มีการมาแอบอ้างก่อนหน้านี้ก็คือไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่มีครับไม่มีใครกล้านะครับ
ค่ะ
เพราะว่า เราทำงานกัน โดยที่ ทำงานเพื่อองค์กรและเพื่อชื่อเสียงของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็ตล.ก็ลงมาดูเรื่องนี้ท่านผู้การก็ลงมาดูเรื่องนี้ไม่มีใครกล้าออกนอกแถวแล้วครับ
ในส่วนของนักร้องสอเสือที่บอกว่ามีเงินของ ทางด้านบอสหาไปบัญชีของคุณแม่เขาเนี่ยค่ะตอนนี้มีการดำเนินการในส่วนนี้ไหม
ครับครับ ครับก็ตรวจสอบแล้วเจอไป600,000เศษนะครับถึง700,000แล้วกำลังต่อ ตรวจสอบอีกลึกลงไปอีกว่าจะมีมากน้อยเพียงใดนะครับก็รอเดี๋ยวนะครับกำลังให้ยอดไปนิ่งๆก่อนว่าเท่าไหร่ ตรงนี้ เรา น่าจะยังไม่ได้สอบบอสพรนะครับเดี๋ยวขอให้ยอดมันนิ่งเดี๋ยวค่อยไปว่าอีกทีหนึ่งนะ
แบบนี้ได้ต้องเรียกแม่ของ เขาเข้ามาให้ปากคำไหมคะหรือว่ามีการสอบถามไปบ้างหรือยังว่ามันคือค่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็อ้างว่าเป็นเงินทำบุญนะครับแต่ยอดเงินบรรยอดเนี่ย มีการโอนให้แม่เสร็จ ไม่เกิน2 นาทีหรือ3 นาทีก็โอนให้บอสสามารถเลยสามารถเลยนะ
สามารถไหนคะเนี่ย
สามารถ นะครับมีการมีเส้นเงินโอนเข้ามาอยู่นะครับก็มีอยู่
เราต้องเรียกตัวทางคุณสอเสือเข้ามาให้ข้อมูลกับทางตำรวจ
เดี๋ ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวขอเช็คให้ยอดให้มันนิ่งก่อนนะ
ถ้าเขามีแบ็คมีอะไรอย่างนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินการได้อย่างรวดเร็วไหมคะท่าน เป็นนักการเมืองใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
ที่นี่ไม่มีแบ็คนะครับมีแต่เรื่องของกฎหมายที่อยู่ภายใต้กฎหมายอันเดียวกันนะไม่มีแบ็คนะครับถ้าผิดก็ว่าไปตามข้อเท็จจริงนะครับนะเอานะท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวขอประชุมก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้จะไล่ประชุมแต่ละคดีนะ
โอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เต่าพรุ่งนี้ประชุมตึกไหน
ตึกนี้นะปปป.
พี่เต่าคะขออีกประโยคอีกประเด็นหนึ่งค่ะพี่ประเด็นที่พี่อาจเขา
เรื่อง
หนีหนีเหรอ
บอกว่าอาจารย์บอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะมีตัวละครมีเรื่องนึงก็คือเรื่องเมื่อปลายปีธันวา 66ที่มีการสอบที่ตั้มรับเคสมาค่ะแล้วก็บอกว่ามีตำรวจยศใหญ่ต่อเต่าเนี่ยก็รู้เรื่องด้วยเกี่ยวกับ
อ่า
TOT การปลอมแปลงสูติบัตรกับประชาชนนะคะพี่เต่าพอจะทราบเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
ต้องบอกว่า ต่อเต่าที่ยังไม่รู้ว่าใครเลยผมก็ยังไม่รู้เลยว่าเรื่องอะไรนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นเรื่องที่มันเข้าข่ายผิดกฎหมายอ่ะ แล้วปปป.สามารถดำเนินการได้นะไม่เคยปล่อย เรื่องไว้นะครับแต่ถ้าต่อเต่านี่ก็มีหลายคน
ค่ะ
นะปีที่แล้ว
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเดินทางมายื่นเอกสารกับหลักฐานให้วันศุกร์นี้ค่ะให้ทางปปป.เป็นคนดูแลพี่เต่า ไงดีคะ
ก็มายื่นได้ที่ข้างหน้าเลยตอนนี้เรา ทางตล.ทางกองบัญชาการเนี่ย ให้ทุกคนนะครับ มา ยื่นเรื่องราวร้องทุกข์หรือมาทำอะไรก็ได้ที่ตึกหน้านะครับก็เดี๋ยวไม่มีสิทธิพิเศษอะไร นะครับ เดินมาที่ตึกหน้าแจ้งกับพนักงานสอบสวนได้เลยนะครับ
ถ้าเกิดดูพยานหลักฐานแล้วพบว่าทนายคนดังอะค่ะมีความผิดในเรื่องที่เขากำลังจะนำหลักฐานมายื่นให้จริงอย่างเงี้ยค่ะทางปป.จะเป็นคนดูแลหรือว่าจะเป็นทางกองปราบที่ดูแลอยู่แล้วตรวจสอบเรื่องนี้
ดูก่อนว่ามันเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือเปล่าข้าราชการหรือเปล่านะเจ้าทอนี่ก็น่าจะเป็น เจ้าหน้าที่หรือเปล่านะก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
แต่ถ้าพรุ่งนี้ประชุมเสร็จจะได้ฟังไหม
เดี๋ยวขอคุยก่อนว่าแนวทางมันจะไปให้เขามาสอบกันนะ
แล้วอย่างนี้เราจะขึ้นไปรอศาลได้ไหมพี่เดี๋ยวนี้แม่งออกกฎไม่ให้เราขึ้นไป นั่นแหละดิชั้น16ยังได้อยู่ไหมอ่ะ
ขอคุยกับคุณหน่อย
พวกหนูไปยืนสูดดมควัน
นะ
ใช่
รถ
ขอคุยกับข้างบนหน่อยว่า
พี่มันบอกมันร้อนนะ
พี่ข้างหน้ามันอันตรายมากเลยนะร้อนด้วย
รู้
มันร้อนนะ
ว่าเขาออกกฎเป็นอย่างนี้
พรุ่งนี้ประชุมใหญ่ก็สักวันหนึ่งชั้น 16
เดี๋ยว ค่อยว่ากัน
ขอบคุณครับ